ค่ะก็มาติดตามนะคะผลงานนะคะที่อัปเดตกันต่อเนื่องนะคะสำหรับอีแตนวันนี้นะคะ อู่อนันต์การช่างนะคะก็วันที่ 21 กรกฎาคมนะคะพุทธศักราช 2560 นะคะวันนี้เล็กอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะก็มาตามเก็บภาพบรรยากาศนะคะสำหรับ ขั้นตอนการผลิตแล้วก็การเก็บงานนะคะตอนนี้ อีแตน10 ล้อเทรลเลอร์เรานะคะก็อยู่ในโหมดของการขัดนะคะ แล้วก็เก็บแต่งรายละเอียดอีก หลายจุดอยู่นะคะก็ตอนนี้เราทำการโป๊ะนะคะ ก็ในส่วนของโหมดการผลิตของเรานะคะไม่ว่ารถอีแตนหรือว่าเป็นรถ ทุกรุ่นนะคะก่อนที่เราจะทำการลงขัดสีนะคะเราก็จะทำการโป๊ะนะคะ โป๊ะสีตามรอยตะเข็บงานเชื่อมนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของหางนะคะหางพับนะคะ นี่กับโครงสร้างของเรานะคะโครงสร้างแน่นๆงานเชื่อมเนียนๆนะคะเหล็กหนาๆที่เราอัดใส่กันเข้าไปนะคะเพื่อที่จะ รองรับน้ำหนักการบรรทุกนะคะก็ในส่วนของคันนี้ก็เป็นอีแตนเทรลเลอร์นะคะสำหรับบรรทุกรถเกี่ยวข้าวนะคะก็ เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์งานนะคะที่ทางเราได้รับมอบหมายมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแนวงานเชื่อมการประสานเหล็กแต่ละจุดนะคะเราบรรจงกันอย่างประณีตนะคะแล้วก็ เน้น แนวตามตะเข็บนะคะ ให้เกิดความแข็งแกร่งนะคะลูกค้าที่เป็นลูกค้าของเราจริงๆนะคะที่ได้ติดตามผลงานนะคะเขาก็จะ ให้ความเชื่อมั่นนะคะในส่วนของตัวงานของเรานะคะตรงจุดนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับทางลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขาค้ำเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ให้ชมกันนะคะในงานสดๆของเราตอนนี้นะคะ ก็คือ จุดขายของเรานะคะก็จะเป็นการ วางนะคะวางระบบงานนะคะการแนวเชื่อมนะคะ ราคาคู่ครานคุณภาพแน่นอนนะคะยังไงก็อยากให้อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะที่ลูกค้าได้สนใจนะคะเป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกนะคะก็อยากให้ได้เข้ามาชมผลงานนะคะก่อนที่ตัดสินใจใช้บริการงานกันได้นะคะ บริการเป็นกันเองนะคะไม่ว่ารถอีแตนรถอเนกประสงค์ของท่านนะคะจะเป็นแบบไหน เราก็พร้อมที่จะตอบโจทย์งานให้นะคะ คันนี้นะคะก็เป็นอีแตน10 ล้อแท่นเตี้ยนะคะเป็นของอีซูซุนะคะ อยากให้กันในชม เสื้อลายสก๊อตนั้นก็จะเป็นพี่อนันต์นะคะก็เป็นคนที่ลงมือผลิตเองนะคะแล้วก็ควบคุมการผลิตควบคุมด้วยแล้วก็ลงมือการผลิตเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้นะคะว่างานของเรานะคะแต่ละคัน จะมีพี่อนันต์นะคะคอยควบคุมงานนะคะแล้วก็ลงมือผลิตให้นะคะ ในแต่ละจุดที่เป็นจุดหลักๆและจุดสำคัญนะคะแล้วก็ตามด้วยที่เป็นงานเชื่อมช่างฝีมือนะคะระบบ การเดินช่วงล่างนะคะ เราก็จะจัดแต่ละโซนแต่ละแผนกไปนะคะ ยังไงก็อยากให้ฝากผลงานของอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น โป๊ะนะคะ อันนี้เราก็ยังเก็บงานไม่เสร็จนะคะเพิ่งจะได้เริ่ม เสร็จเข้าไปได้ 60% แล้วนะคะ ตัวเครื่องก็โอเคนะคะ เราเทสระบบแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องของ Hino HO7D นะคะคันนี้เป็นเครื่อง 175 แรงม้านะคะ เกียร์ก็เป็นของ Hino นะคะ ไม้ตัวนี้เราเอาทำไว้กันอะไรอะ
กันความร้อน
กันความร้อนนะคะอ๋อโอเค นี่นะคะ พี่อนันต์หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ป้าหันหน้ามาหน่อย คันนี้หัวที่นั่งก็กำลังทำสีอยู่นะคะคันนี้เป็นตัวระบบเบรกจิปซี่ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากผลงานนี้นะคะเป็น อีกหนึ่ง ทางเลือกนะคะที่ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะคะที่มีรถเกี่ยวอยู่แล้วนะคะ ก็สนใจแวะเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็น รถอีแตนเทรลเลอร์ของเรานะคะสเปคนะคะราคาเริ่มต้นก็ คือตัวเครื่องนะคะจะเป็นปัจจัยหลักในแต่ละรุ่นของราคารถนะคะแต่ว่าสเปคที่เราทำนะคะ เราจะใช้ตัวสเปค ที่เป็นช่วงล่างลักษณะแบบนี้นะคะถ้ามีออเดอร์เข้ามานะคะเราก็จะ ทำสเปคกันแบบนี้นะคะก็จะต่างกันที่ตัวเครื่องนะคะราคาก็ขึ้นต่ำสูงก็อยู่ที่เครื่องนะคะว่าจะเลือกเครื่องประเภทไหนนะคะเราก็จะมีให้เลือกนะคะ วันนี้ก็ เอาแบบ เรียก เขาเรียกอะไรอะคะก็ฝากผลงานเล็กๆไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวเป็นคลิปสั้นๆแล้วเดี๋ยวถ้ายังไง เสร็จสมบูรณ์ดีแล้วเล็กจะมาตามเก็บภาพ ให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผ่านไปนะคะสำหรับ อีแตนเทรลเลอร์แล้วก็คันนี้นะคะหัวหลังคาเขากำลังประกอบอยู่นะคะ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะคะกับ ช่างของเรานะคะ ที่มีแขนเดียวแต่ผลงานของเขาออกมาสุดสุด perfect มากๆนะคะก็ ตัวหางพับนี้ก็เป็นฝีมือของช่างแหล่นะคะคนนี้ช่างแขนเดียวนะคะยังไงเล็กก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้ร่วมงานกับน้องเขานะคะ ก็ฝากผลงานให้กับ พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะคะว่าเราแขนเดียวเราก็สามารถผลิตงานที่ออกมาสมบูรณ์ให้ได้นะคะ อันนี้คือแนวงานเชื่อมของเขาทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเรานะคะที่เราได้สร้างสรรค์ผลงานนะคะให้กับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ตัดเหล็กคิดดูนะคะแขนเดียวเขาจะยากขนาดไหนนะคะแล้วก็เชื่อมงานก็ ไม่มีผิดรูปเลยนะคะได้ตามแบบสเปคมาตรฐานทุกคันนะคะ เราไม่บอกว่าผลงานของเราดีนะคะเราบอกว่าของเราได้มาตรฐานได้มาตรฐานแบบไหนนะคะลูกค้าเท่านั้นนะคะที่จะ เป็นคนเลือกนะคะว่าจะให้เราสานต่องานให้ไหมนั้นก็ต้องเป็นที่ลูกค้าตัดสินใจนะคะก็เล็กอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะก็วันนี้ฝากผลงานนะคะแล้วก็น้อมรับคำติชมนะคะแล้วก็ คืออยากให้มาชมงานนะคะซื้อไม่ซื้อไม่ว่านะคะยังไงอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะเล็ก ก็ขอฝาก ผลงานนี้นะคะให้ได้ชมนะคะคันนี้ผ่านไปนะคะอีแตน10 ล้อเทรลเลอร์ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะเป็นตัวโครงสร้างรถอีแตนนะคะ รุ่นช้างจัมโบ้ดัมนะคะคันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ไปได้เกือบ จะหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะสำหรับในส่วนของตัวประกอบโครงสร้างนะคะช่วงล่าง โครงกระบะการติดตั้งระบบพวงมาลัยนะคะ เหมือนเดิมนะคะกับโครงสร้างแน่นๆนะคะ งานเชื่อมเนียนๆนะคะคราวนี้เป็นโครงคัสซีขนาด5 นิ้วนะคะน้ำ4 ตันนะคะ เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ ดูกันเลยนะคะแนวงานเชื่อม ลูกค้าเราชอบงานเราก็ตรงแบบนี้นะคะ ชอบแนวงานเชื่อมช่วงล่างนะคะ คันนี้นะคะก็ต้องขอฝากนะคะผลงานจากทางลูกค้าอำเภอสูงเนินนะคะคันนี้เดี๋ยวยังไงได้ลุยกันแน่นอนนะคะ สำหรับแฟนเพจนะคะที่ติดตามผลงานกันมาตลอดนะคะแล้วก็ได้มาใช้บริการงานกันนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะยังไงอีแตนอู่อนันต์การช่างเล็กวันนี้ ก็มาทักทายกันเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวระบบเบรกทิฟฟี่ ซึ่งพี่อนันต์กำลังลุยอยู่นะคะ ป้ามันได้เริ่มใกล้จะได้วิ่งได้หรือยัง มันเริ่มใกล้ที่จะวิ่งได้หรือยัง
ยังทำกระบอกลม
ทำกระบอกลมอยู่
เพราะว่าล้อหลังมันล็อกลมไว้มันต้องเอาลมเข้า
อ๋อต้องเอาลมเข้าก่อนใช่ไหม โอเคงั้นเท่านี้ก่อนนะคะก็ฝากผลงานนะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะรถเกษตรไทยแลนด์ผลิตโดยฝีมือคนไทยใช้งานเกินคุ้ม ลดต้นทุนในการขนส่งนะคะสโลแกนนี้ใช้ได้เลยนะคะต่อเนื่องกันไปนะคะสำหรับ เราวันนี้ทีมงานเต็มที่สู้ลุยกันต่อนะคะ ฝากผลงานทาง YouTube แฟนเพจ Facebook นะคะแล้วก็ชมรมนะคะ ติดตามผลงานกันได้ทุกวันนะคะ วันนี้ สนใจติดต่อก็เบอร์โทร 089-2411962 นะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ